แค่นี้ก็มีความสุขดีนี่นา Oh no ต้องชอบแค่ไหน ที่มองอะไรอะไรก็เป็นหน้าเธอ ไม่ว่าจะตื่นจะฝันก็ยังต้องเจอ รู้ไหมว่าใจฉันอยากจะกอดเธอไว้ แค่ได้รักเธอฉันก็พอใจ อยากอยู่ใกล้นานๆ ให้เธอเป็นจักรวาลที่มีฉันอยู่ My heart is stuck on you รู้ตัวบ้างไหม ไม่หวังจะยืนตรงนั้นข้างในหัวใจ แค่ได้รักเธอฉันก็พอใจ ขอแค่นี้ไม่เคยจะหวังอะไร มากเกินไปก็รัก ได้แต่คิดแล้วก็สงสัยว่ามากไปไหมถ้ามีเธอไว้จริงๆ I just wanna call you honey I just wanna kiss you baby.
เปลี่ยนเป็นรักกันได้ไหมเธอ เปลี่ยนให้ฉันเป็นแฟนเธอได้หรือเปล่า ไม่อยากเดินเงาเงา มีเธอแล้วมันอุ่นหัวใจ เปลี่ยนเป็นคู่ใจกันดีกว่า
Taking a chance 'cause I like you a lot, so I'll give it a shot. Give it all that I got. La-di-da-di-da, la-di-da-di-dee. Suddenly you call my name and I lose my brain and I float up to the moon. La-di-da-di-dee, la-di-da-di-da.
ทุกคนต้องจะไปรีวิวขนมออกใหม่นะคะ ของจากในเซเว่นโลตัสหรือบิ๊กซีหรือห้างทั่วไปที่มีขนมขายอยู่นะคะเพื่อนๆ จะทำ ASMR ให้ดูด้วยนะคะ ทำเสียง ASMR ให้ดูด้วยคือขนมอันนี้เลยค่ะ แล้วอบกรอบ กุ้งอบกรอบแล้วก็กุ้งอบกรอบนะคะเพื่อน อันเนี้ย ดูจากรูปร่างนะคะเพื่อนเนี่ยออกใหม่ ถ้าถ่ายแล้วมันกับหัวกับหางนะคะเพื่อน แล้วก็นะที่พี่ชอบกินด้วยนะ คือพี่โหน่งเขาชอบกินอันนี้มาก เขากินแทบทุกรสเลยเขากินเผ็ดเก่งมากบางทีเขากินคู่เป็นกับแกล้มพวกเหล้าได้เลยนะคะคนที่คู่ส้มตำยิ่งอร่อยนะคะเพื่อน แนะนำเลยค่ะ กินคู่ข้าวเหนียวหน่อยนึงก็เด็ดแล้วค่ะเพื่อน เดี๋ยวจะชิมให้ดูเลยนะคะทำเสียงให้ดูด้วยเนาะ ฟังเสียงให้ดีนะคะเพื่อนๆ เสียง ASMR นะคะเพื่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ในคลิปนี้ อย่าลืมกดกระดิ่งไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆด้วยค่ะเดี๋ยวจะให้ดูนะ สีนะ หนึ่ง สอง สาม ไปโลกหวาน หอมกุ้งมากเลยค่ะหอมมาก ให้ดูรูปร่างขนมนะอ้าว เอาสวยๆหน่อยเอาสวยๆหน่อย นี่แบบนี้ เป็นแบบนี้นะคะเพื่อนสามเหลี่ยม เดี๋ยวชิมให้ดูนะเดี๋ยวเราบอกรสชาติให้ดูด้วยนะคะเพื่อน ยั่วๆจ้า มัน หอมนุ่มอบกรอบมากเลยค่ะเพื่อน อร่อยเยี่ยมเลยค่ะ กุไล เดี๋ยวชิมชิ้นต่อไปนะ กรอบมากค่ะเพื่อนกรอบจริงๆ สองอย่างที่ น้องพี่ทุกแต่ละคนทำคลิปไปแล้วก็ หรือจะทำตามที่น้องพี่บอกเลยนะคะ และทีมงานของช่องทางในละครตื่นกันยังวันนี้มีงาน บวช2งานนี้นะแถววัดเกิดจันทารา แล้วก็ วัด วัดอะไร <laughs> ลืม งานแถววัดเกิดจันทารามนี้นะคะเพื่อน แล้วพี่เธอไหนที่ไปงานนั้นตอนนี้เดี๋ยวเจอกันนะคะ มาขอเล่นเซนได้วันนี้นะ ช่องทางราชเจนคอมนะคะ แล้วก็ทีมงานที่คัดเลือกมาแล้วอย่าลืม มาถ่ายคลิปด้วยกันเลยนะเดี๋ยวนี้ไปถ่ายให้ด้วยนะ ถ่ายแบบ ลับๆเลยค่ะ ดูซิแฟนพี่จะเห็นไหมคือพี่หนอเขาไปงานหรือเปล่า พี่จะตรวจสอบเขาให้แน่ชัดเลย จะเล่นเกมกับเขา พี่ชอบท้าดวลกับเขามากเขาบอก ชอบท้าดวลมากค่ะ บางทีก็เคยต่อยเขาแบบนี้ <laughs> แรงเยอะไปหน่อย <laughs> เป็นแบบ เจ้าแม่นี่เลย เจ้าแม่รถไถยานี่นะคะเพื่อน ทีนี้ที่เราเสร็จชุดเลยเดี๋ยวจะทำลง TikTok แล้ว ทำลง YouTube ให้ดูด้วยนะคะอย่าลืมไปดูกันนะคะช่องนี้ ช่องของ TikTok คือของพี่คือ Tararat Sriurai จิติโกะค่ะอย่าลืมเข้าไปดูแล้วก็มากดไลค์กดแชร์ในคลิปนี้ด้วยนะคะ อย่าลืมซื้อขนมนี้ไปลองรับประทานด้วยนะคะ อย่าลืมซื้อขนมนี้รับประทานด้วยนะคะเพื่อน ขนมออกใหม่ออกเยอะแยะเลยค่ะเพื่อนอย่าลืมไปลอง ติดตามในยูทูบเบอร์หรือคนที่ทำยูทูบต่างๆ หรือตอนนี้ก็ได้ค่ะเพื่อนพี่ที่ทำอยู่ด้วยกันเนาะแต่ว่า ตอนนี้ไม่ได้เจอตัวจริงแต่ว่าเป็นเพื่อนคุยในคอมเมนต์ก่อนนะคะหรือคุยเฟซนั่นเอง แล้วพี่หน่อยอยากเป็นยูทูบเบอร์กับหนูหนูให้เป็นได้เลยนะ หนูจะให้ตังค์พี่300โอเคไหม แต่เองจ๋า พี่ชายจ๋าป้าป๋า อย่าลืมกดไลค์แชร์คลิปนี้นะคะไปแล้วค่ะร้านขนมอบกรอบอันนี้นะคะขนมทานตะวันอบกรอบค่ะอร่อยแซ่บเวอร์ค่ะ